สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารสถานศึกษา คณะคุณครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานป้องกัน เฝ้าระวังความปลอดภัยทุกรูปแบบของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต1กระผม ดร.สุวิทย์ มุกดาภิรมย์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต1จากสถานการณ์ในปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การสื่อสารที่ไร้ขีดจำกัด ส่งผลให้เด็กและเยาวชนอ่อนแอ และเกิดความหลงผิด ทำให้มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ เกิดภัยคุกคามรูปแบบต่างๆ ต่อเด็กและเยาวชนมากขึ้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต1จึงได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว และสร้างแนวทางพัฒนาผู้เรียน ให้เห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น รู้จักคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ และสามารถป้องกันตนเองในสถานการณ์เสี่ยงได้อย่างเหมาะสม ผ่านช่องทางการรับรู้ที่หลากหลาย เช่น การใช้เสียงตามสายในโรงเรียน การพูดหน้าเสาธง การใช้สื่อโซเชียลมีเดีย รับนโยบายจากรายการพุธเช้าข่าวสพฐ รวมทั้งสอดแทรกความรู้โทษพิษภัยต่างๆ ในกระบวนการเรียนการสอนของโรงเรียน ในการนี้จึงขอให้ทางสถานศึกษาดำเนินการตามแนวทางพัฒนาผู้เรียนตั้งแต่ภาคเรียนนี้เป็นต้นไป นอกจากนี้อยากเชิญชวนคณะคุณครู นักเรียนและผู้ที่สนใจทำแบบทดสอบออนไลน์ เรื่องงานป้องกันเฝ้าระวังความปลอดภัยทุกรูปแบบผ่านระบบ Google Form หากผ่านเกณฑ์ 80% จะได้รับเกียรติบัตรในการทำแบบทดสอบด้วยครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่าน และขอให้ทุกท่านขับเคลื่อนงานป้องกันเฝ้าระวังความปลอดภัยทุกรูปแบบของสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต1ดังปณิธานของพวกเราที่ว่าเราจะไม่ทิ้งเด็กแม้แต่คนเดียวไว้เบื้องหลัง ขอขอบคุณครับ